สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้า วันนี้ก็วันที่ 17 มิถุนายนครับ วันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก็ นำ คลิปวิเคราะห์บอลมาฝากเพื่อนๆพี่น้อง เหมือนเดิมนะครับ 5 คู่ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดเข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เด็ดในแต่ละวันนะครับ สำหรับเมื่อคืน ก็ อิตาลีก็เอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้นะครับ3-0ครับ ในกลุ่มไลน์ก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับสำหรับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ ส่วนสเต็ป3นั้นก็พลาดไปนะครับ ใครที่อยากได้ทีเด็ด แม่นๆระดับ 90% 100% แบบนี้ก็ add ไลน์มาได้นะครับ เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ 100 บาท รายเดือนก็ 400 บาทครับ สนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 5 คู่นะครับ เหมือนเคยนะครับ เอามาฝากกันนะครับ ก็ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ ก็เป็น UK นะครับ จะพบกับมาซิโดเนียนะครับ ก็จะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มนะครับ ตามเวลาบ้านเรา คู่นี้ผลงานการพบกันนะครับ 3 ครั้งหลังสุดก็เป็น UK นะครับ ชนะไป 2 ครั้ง มาซิโดเนียชนะ 1 ครั้งครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่ง UK นะครับ ก็มีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ นัดล่าสุดแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไป 2-3 ครับ ส่วนมาซิโดเนียนะครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดนี้ก็ แพ้ให้กับออสเตรียครับไป 1-3 คู่นี้ผลงาน ก็ใกล้เคียงกันครับ แต่ทีเด็ดทีขาดยังอยู่ที่ยูเครนครับ ยูเครนยังน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับ มาซิโดเนียก็เห็นได้ชัดนะครับ เกมรับยังเสียประตูง่ายนะครับ จากที่นัดที่เจอกับออสเตรียนะครับ ดังนั้นจึงมองไปที่ยูเครนครับ พวกเขาเกมรุกยังจัดจ้านครับ เห็นได้ ชัดที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ ยูเครนก็เกมรุกค่อนข้างทำได้ดีครับ จึงมองไปที่ฝั่งยูเครนนะครับ ยังน่าลุ้นน่าเชียร์กว่านะครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-0 ครับ เป็นยูเครนนะครับ เอาชนะมาซิโดเนียไป 2-0 คู่นี้ฟันธงเชียร์ ยูเครนนะครับ มาต่อที่คู่ที่2นะครับ คู่นี้ก็จะแข่งกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับ ก็เป็นเดนมาร์กนะครับ จะพบกับเบลเยียมนะครับ คู่นี้ก็แข่งที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็นเดนมาร์กนะครับ ชนะ 2 ครั้ง เบลเยียมชนะ 2 ครั้ง และเสมอไป 1 ครั้งนะครับ คู่นี้ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของเดนมาร์กนะครับ ก็มีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดแพ้กับฟินแลนด์ ไปนะครับ0-1 ส่วนทางฝั่งเบลเยียมนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดก็มีชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดก็เอาชนะรัสเซีย3-0 ครับก็ผลงานดีนะครับสำหรับเบลเยียมนะครับ คู่นี้ก็ยังเป็นทางฝั่งเบลเยียมครับซึ่ง เกรดบอลถูกยกให้เหนือกว่านะครับแล้วก็เกรดบอลตัวผู้เล่น ที่มีผู้เล่นชั้นนำมากมายในทีมนะครับถึงแม้เกมนี้อาจจะไม่มีเควินเดอบรอยน์ที่ยัง อาการบาดเจ็บยังไม่หายนะครับ แต่แนวรุกก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าเป็นเอเดนอาซาลูกากูนะครับ ทางฝั่งเดนมาร์กนะครับผลงานก็ สูญเสีย ตัวหลักไปอย่างคริสเตียนเอ็ริกเซนนะครับที่มีการ บาดเจ็บ ที่หมดสติในสนามครับดังนั้นทำให้เกมก็ได้ด้อยประสิทธิภาพลงไปนะครับถึงแม้เกมนี้จะเล่นในบ้าน แต่ดูแล้วไม่น่าจะต้านทานแนวรุกของเบลเยียมได้ครับซึ่งเกมรุกค่อนข้างหลากหลายการจบสกอร์การเข้าทำนะครับ เกมนี้จึงมองไปทางฝั่งเบลเยียมนะครับ สกอร์ที่คาดก็ 0-2 นะครับเป็นเดนมาร์กนะครับที่แพ้กับเบลเยียมไป0-2 คู่นี้ฟันธงเราเชียร์เบลเยียมนะครับ ไปต่อที่คู่ที่3นะครับก็เป็นคู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์นะครับจะพบกับออสเตรียนะครับคู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับก็จะแข่งกันที่ประเทศ เนเธอร์แลนด์นะครับ คู่นี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ชนะไป 4 ครั้งออสเตรียชนะ 1 ครั้งนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์ครับก็มีชนะ 4 เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดเอาชนะยูเครนไป3-2นะครับผลงานดีนะครับ ส่วนทางฝั่งออสเตรียนะครับผลงาน 5 นัดหลังสุดก็มีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดเอาชนะมาซิโดเนียไป3-1นะครับ ผลงานดีนะครับสำหรับ ออสเตรียนะครับนัดแรกก็เอาชนะมาซิโดเนียมาได้นะครับเก็บ 3 แต้มได้นะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ก็เอาชนะยูเครนมานะครับก็เก็บ 3 แต้มเช่นกันนะครับ เกมนี้ก็แย่งกันเป็นที่ 1 ของกลุ่มครับถึงแม้จะเป็นนัดที่ 2 ก็ตามครับถ้าชนะนัดนี้โอกาสเข้ารอบก็สูงครับ ดังนั้นเนเธอร์แลนด์เกมนี้เล่นในบ้านได้เปรียบแล้วก็ พวกเขายังมีเกมรุกที่หลากหลายนะครับ ดูแล้วน่าจะเอาชนะออสเตรียได้ไม่ยากครับสกอร์ที่คาดก็ 2-0 ครับเป็นเนเธอร์แลนด์ครับที่เอาชนะออสเตรียไป2-0 คนนี้ฟันธงเชียร์เนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ไปที่ฟุตบอลโคปาเดเล ไปที่ ฟุตบอล โคปานะครับศึกชิงแชมป์แห่ง แอฟริกานะครับ อเมริกาใต้นะครับเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งอเมริกาใต้นะครับเป็นคู่ระหว่างโคลอมเบียนะครับพบกับเวเนซุเอลานะครับ คู่นี้ก็ ตี 4นะครับคิกออฟกันนะครับในเวลาตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดครับโคลอมเบียนี้ชนะไป2ครั้งนะครับเวเนซุเอลาครับชนะไป1ครั้งแล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของโคลอมเบียนะครับก็มีชนะ2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดเอาชนะเอกวาดอร์ไป1-0ครับ ส่วนเวเนซุเอลานะครับ5นัดหลังสุดก็มีชนะ1แพ้3ครับนัดล่าสุดนี้ก็พลาดท่าแพ้กับบราซิลไป3-0ครับ ผลงานก็คู่นี้ยังเป็นทางฝั่งโคลอมเบียนะครับโคลอมเบียยังแข็งแกร่ง เกมรุกยังจัดจ้านครับส่วนเวเนซุเอลาครับ ผลงานไม่ค่อยดีนะครับเกมรับเสียประตูง่ายนะครับ ซึ่งพลาดท่าแพ้กับบราซิลมาถึง3ลูกครับ เกมรับค่อนข้างมีรอยรั่วนะครับเกมนี้จึงมองไปทางฝั่งโคลอมเบียนะครับที่มีเกมรุกค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ดูแล้วน่าจะเอาชนะเวเนซุเอลาไปได้ไม่ยากครับสกอร์ที่คาดก็ 2-0 ครับเป็นโคลอมเบียนะครับที่เอาชนะเวเนซุเอลาไป2-0คู่นี้ฟันธงเชียร์โคลอมเบียนะครับ ไปต่อที่คู่ที่ 7 โมงเช้านะครับก็เป็นคู่ระหว่างบราซิลนะครับจะพบกับเปรูนะครับคู่นี้ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดนี้เป็นบราซิลนะครับชนะไป4ครั้งเปรูชนะ1ครั้งนะครับ ผลงาน5นัดหลังสุดของ ทางฝั่ง บราซิลนะครับชนะรวดครับผลงานค่อนข้างดีนะครับสำหรับบราซิลนะครับ นัดล่าสุดนี้เอาชนะเวเนซุเอลา3-0ครับ ส่วนเปรูนะครับผลงาน5นัดหลังสุดก็มีชนะ1แพ้4นะครับนัดล่าสุดนี้เอาชนะเอกวาดอร์2-1ครับ ขออภัยครับนัดล่าสุดนี้แพ้กับ บราซิลนะครับ2-0 ขออภัยนะครับนัดล่าสุดนี้เอาชนะเอกวาดอร์นะครับ2-1คู่นี้ผลงานก็ยังเป็นบราซิลนะครับที่ถูกยกให้เหนือกว่าเห็นได้ชัดนะครับโดย พวกเขา5นัดหลังสุดที่เก็บคว้าชัยรวดนะครับส่วนเวเนซุเอลานะครับ ก็จะหนักไปทางแพ้นะครับโดยชนะแค่1แพ้ไปถึง4แต่มองแล้วยัง เป็นทางฝั่ง บราซิลนะครับ ยังน่าลุ้นน่าเชียร์กว่าครับ ก็แนวรุกก็ ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ กาเบรียลเจซุสนะครับ ดังนั้น เกมนี้เล่นในบ้านด้วยดูแล้วน่าจะเอาชนะเปรูได้ไม่ยากนะครับสกอร์ที่คาดก็ 3-0 ครับเป็นบราซิลนะครับที่เอาชนะเปรูไป3-0คู่นี้ฟันธง เชียร์ บราซิลนะครับ สรุป 5 ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งยูเครนเบลเยียมเนเธอร์แลนด์โคลอมเบียบราซิลนะครับ5 ทีมที่มาฝากเพื่อนๆพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับยูเครนเบลเยียมเนเธอร์แลนด์โคลอมเบียบราซิลนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์บอลสไตล์หลังพี่เป้าก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ใครมีทีเด็ดมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ใครที่อยากได้ทีเด็ดกลุ่มไลน์ระดับ 90% 100% ส่งตรงในกลุ่มไลน์ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ เข้ามาใช้บริการทดลองใช้บริการกันได้นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียง 100 บาทต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็ 400 บาทสำหรับ รายเดือนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ